รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ได้เวลามาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกับ Dr.Smith แล้วนะครับ แน่นอนยังอยู่กับคุณโจ๊กอยู่นะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับ เช่นเคยทุกวันศุกร์แบบนี้เรามีเมนูสุขภาพดีๆมาฝากกันครับแต่ก่อนอื่นต้องเช็คก่อนนะครับ
ครับผม
โจ๊กมีทักษะการทำอาหารอยู่ในระดับไหนครับ เต็ม ห้า ดาวครับ
ก็แปดดาวได้ฮะ
โอ้โห เกินเหรอ จริงเหรอ
ครับในเรื่อง
ที่บ้านนี่เป็นคนทำหมดเลยป่ะ
คนอื่นที่มาบ้านชอบให้ผมทำครับ แต่ว่าคนที่บ้านไม่กินของผมฮะ
นี่ เอา เฮ้ย
เพราะว่า
เดี๋ยวนะ เริ่มลังเล
เพราะภรรยาเขาจะแข่งกับผม
เอาจริงเหรอ
เขาจะบอกว่าเขาเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
เป็นครอบครัว cooking
ใช่ครับ
มีเมนูเด็ดประจำตัวไหมครับ
ผัดกะเพราครับ
จริงเหรอ
กะเพราไข่ดาวครับ
กะเพราเนี่ยทำให้อร่อยยากนะ ผมยืนยัน มีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ ผัดกะเพราของโจ๊กเนี่ยครับ
ไฟแรงฮะ ไฟแรง ผัดผัดถ้าเกิดว่าผัดไฟแรงมันคนถ้าทำไม่เป็นมันจะไหม้ไง
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดการผัดไฟแรงทำให้กลิ่นมันฉุนครับ
อ่ะ แบบนี้เนี่ยรับรองเมนูนี้เด็กๆมากนะครับ แต่เป็นไอเดียดีๆ
ครับ
ให้คุณโจ๊กนะครับ ไปทำให้เด็กๆทานละกันสำหรับเมนูนี้ครับ
โอ้ย
ปิ่นโตไข่ตุ๋นครับ เป็นไงบ้างครับเมนูนี้ของเราน่ารักมากเลยใช่ไหมครับ
ผมทำอาหารเด็กไม่เป็นโอ้เห็นแบบนี้อยากทำเลยครับ
อืม
น่าน่ารักมากครับ
ผมว่าต้องหลอกล่อลูกๆของเราได้แน่นอนนะครับมาเป็นปิ่นโตเล็กๆใช่
ใช่ครับ
นอกจากสนุกแล้วยังมีคุณประโยชน์อีกด้วยครับ ในเมนูนี้จะใส่เห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมเนี่ยมีกรดอะมิโนมาก แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยมันจะมีน้ำซุปของเห็ดหอมออกมา ซึ่งอันนี้แหละมันใช้แทนผงชูรสได้
อ๋อ
แล้วก็ข้าว วันนี้เราลองใช้พวกข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้อง
นี่ยิ่งไม่อ้วนเลย
ครับ เด็กๆเนี่ยจริงๆ ถ้าเขาอายุประมาณ สี่ถึงหก ขวบอย่างลูกๆของคุณโจ๊กเนี่ย
ครับ
หัดให้เขาทานข้าวกล้องได้แล้วนะ ผมว่าอืมใช่เพราะว่าเขาเคี้ยวได้เก่งแล้วแล้วก็
อ๋อได้แล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่เด็กเลยนะ ครับผม
มันเป็น อาหารที่มีกากใยมากขึ้น ตลอดสัปดาห์นี้คุยกันมายาวเลยนะครับโจ๊กครับ
โอ้โหครับได้ความรู้มากมาย
มีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับ
ก็เรื่องสุขภาพนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยถ้าไม่ได้มาฟังคุณหมอพูดวันนี้นะผมก็จะมองข้ามในหลายๆเรื่องเลยนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะครับบุตรหลานเรื่องการรับประทานอาหารสำคัญมากครับจะส่งผลระยะยาวด้วยครับ
ครับจากสถิติที่เราคุยกันเนาะ
ครับ
ว่าเด็กไทยทุกวันนี้เนี่ยอ้วนมากขึ้นมากขึ้น เราคงไม่อยากให้ประชากรในอนาคตของเราเนี่ยเป็นคนที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับหันมาดูแลเด็กๆตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะครับลบค่านิยมที่ผิดๆแล้วก็ส่งเสริมการออกกำลังกายรับประทานอาหารให้ถูกต้อง
ใช่ครับ
คงจะเป็นอนาคตของชาติที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียวละครับ วันนี้ผมและโจ๊กลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับรายการ Dr.Smith ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ